สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมช่างบอยอิงบราเธอร์อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้แน่นอนมาเจอกับผมก็ต้องมีงานสักสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาสักปลาคาร์ฟ เป็นปลาคาร์ฟสีแดงนะครับเฟดเป็นหาสีส้มอ่อนวันนี้นะผมก็จะลงสีกันไป5ชั่วโมงนะครับก็เป็นการลงสีไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาเก็บรายละเอียด detail กันรอบหลังนะครับงานนี้เนี่ยจะเป็นงานเต็มขาข้างบนก็จะเป็นเสือส่วนข้างล่างก็จะเป็นปลาคาร์ฟ2ตัว ซึ่งงานจะเป็นยังไงเนี่ยฝากเพื่อนๆไปรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นผมก็ขอฝากร้านหน่อยนะครับร้านผมก็จะอยู่พัทยาซอยเนินพลับหวานนะครับเป็นสตูดิโอเล็กๆสักอยู่ในบ้าน ที่ร้านผมก็จะทั้งรับสักแล้วก็ขายอุปกรณ์สักด้วยนะครับมีทั้งเข็มสักสีสักหมึกสักอุปกรณ์สักทั่วๆไปเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจหรือว่าอยากให้ผมช่วยแนะนำอุปกรณ์ต่างๆให้เนี่ยสามารถทักแชทมาตามไลน์ที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยและถ้าเกิดชอบคลิปนี้ผมก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณอย่างมากเลยครับ ไปรับชมผลงานกันเลยครับ
Astro, you make this.